สวัสดีครับพบกับเรา Hroyrang อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาในรูปแบบที่แบบว่ารีบทำ
โอเครีบทำ
จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
งานก๋วยเตี๋ยว
งานลวกจิ้ม
<laughs>
อร่อยเรื่องในตอนนี้เนี่ยนะคงจะไม่พ้นเกี่ยวกับกกรไหมถูกไหมถูกใช่ไหม
กางเกงลิง
ที่จะเอากางเกงลิงให้ได้กกรเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนทำอะไรไหนลุงเกริ่นหน่อย
เขาเป็นคณะกรรมการร่วมกัน3ฝ่าย
ระหว่าง
ระหว่างมีหอการค้า
ฮะ
สภาอุตสาหกรรม แล้วก็สภาธนาคาร
ธนาคาร
เขามารวมตัวกันเพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่ออะไรเป็นขบวนการเรนเจอร์เหรอ
จุดประสงค์หลักของเขาเนี่ย
ครับ
เพื่อพยุงให้เศรษฐกิจดีขึ้นแต่มันมีหลักกว่านั้นอีกก็คือเพื่อรักษาองค์กรเขาเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ
เดี๋ยวเขารักษาเลยนะเศรษฐกิจให้ดีขึ้นแล้วรักษาองค์กรเขา
ให้มีประสิทธิภาพ
ทำไมเขาไม่รักษาองค์กรให้เสร็จก่อนแล้วเขามาช่วยเราลุง
เขาอะอ้างมาช่วยเราจริงเขารักษาองค์กรเขาแต่ว่าคือเป็นประโยชน์ไปด้วยกันนะวินวิน
เอาโอเคแล้วแต่จะเข้าใจ
เขาก็ได้เข้ามาพูดคุยกับชุดกรรมาธิการเศรษฐกิจซึ่งมีไอ้พรรคก้าวไกลเป็นประธาน
อ๋อ
ก็เลยมีพูดถึงว่าไอ้ระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยมีปัญหาในหลายๆจุดแต่วันนี้เขายกจุดนี้มาพูดถึงเรื่องการขาดดุลดิจิตอลการขาดดุลนี่คืออะไรรู้ป่ะ
การขาดดุลก็คือเราใช้ไปมากกว่ารับ
ก็ถ้าเหมือนกับการขาดดุลของประเทศเขาก็หมายถึงว่าเราส่งออกอะน้อยนำเข้ามาเยอะใช่ป่ะก็เลยต้องเสียดุลการค้าอันนี้ก็เหมือนกัน
อ่ะ
ประโยชน์ที่เราได้อะน้อย
โอเคลุงเราจะมาขมวดปมไอ้คำว่าไอ้ขาดดุลดิจิทัลมันอ่านว่าอะไรมันถูกไหม
ดิจิตัลดิจิตอลแล้วแต่มันใช้ตัว
แล้ว มันคืออะไร
T สะกดเหมือนกัน
มันคืออะไรตัวเนี้ย
ก็คือการค้าที่เกี่ยวกับระบบไอในคอมพิวเตอร์ในอินเทอร์เน็ตก็อาจจะมีพวก
สตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งต่างๆ
แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ
นั่นแหละ
สองอย่างหลักๆไม่ว่าจะเป็นแอปสีฟ้าแอปสีส้มอีคอมเมิร์ซนะแล้วก็แอปสีแดงนะรู้เลยเกาหน้าจะให้บอกว่า
หลักๆสองอย่าง
Shopee Lazada ใช่ไหม
Shopee Lazada
จะเอางี้ใช่ไหม
ก็เขาเป็นข่าวมาแล้ว Google YouTube Netflix หมดเลย
โอเค เต็มไปหมด แล้วทำไมลุงเขาจ่ายให้เราเท่าไหร่
คือ Netflix พวกเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยทั้งหมดเลยนะทั้ง Facebook Google อะไรพวกเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ย
ทำไมลุง
มันไม่จ่ายอะไรสักอย่าง
ฟรี
มันได้เงินไปหมดเลย
ฟรี
หลังๆเนี่ยเราก็เริ่มจะไปเอาเงินมันมาได้ทีละหน่อย
ขอหน่อย
ได้ทีละหน่อย ก็ได้ภาษีแวตเข้ามาเริ่มเมื่อปี 64 64นี่เองก่อนหน้านั้นสบายใจ
64นี่เหรอ โอ้ยจิ้มลิ้ม
อันนั้นแล้วคราวนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าเราไม่สามารถที่จะล้วงเข้าไปในระบบการเงินของเขาได้ทั้งหมดเขามันจะอยู่สำนักงานอยู่ที่ต่างประเทศแล้วแต่เขาจะให้มาแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรมาก
อ๋อ เอ๊ะไอระบบนี้ผมคุ้นนะ
ทำไม
เหมือนตอนเสียภาษีเลยอะให้เราตรวจสอบตัวเองไง นั่นก็เขียนว่าต้องจ่ายเท่าไหร่นะเอาไป
เฮ้ยถ้าเป็นคนไทยเขาตรวจได้ไงเพราะว่ากฎหมายมันเข้าไปล้วงได้
อ๋อ
เช็คธนาคารของเราได้แต่ของต่างชาติเนี่ยทำอะไรเขามากไม่ได้กลัวเขาไม่มาลงทุน
เอากลัวอย่างนี้เลย
เอ้ารัฐบาลเขาบอกว่าระบบเศรษฐกิจดีไงก็ต้องทำอย่างนั้นแล้วมันพอไอ้พวกเนี้ยเอาสตรีมมิ่งก่อนนะ
ปาดเหงื่อ ทำไม โอเค
มันอ่ะมี รายได้อะเราเห็นเลยว่าได้จากค่าโฆษณาจากในประเทศเนี่ยเท่าไหร่200,000
อืม
กว่าล้านทั้งหมด
อือฮึ
แต่ครั้นี้ปัญหามันมีอยู่ว่า
ว่า
ถ้าเกิดคำนวณภาษีแล้วเนี่ยที่เขาต้องเสียให้กับประเทศเนี่ย
อืม
ถ้ายอด 200,000 กว่าล้านเนี่ยภาษีต้องเสียเกือบ 20,000 ล้านแต่เขาให้ภาษีเราเนี่ยแค่ 6,000 กว่าล้านเราเก็บภาษีเขาได้แค่นี้
ทำไมอ่ะ
ก็งบดุลในต่างๆอ่ะเขาจะไม่ชี้แจงละเอียดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
อืม
กฎหมายมันไปไม่ถึงก็ต้องมาแก้กฎหมายตรงนี้ให้เราสามารถที่จะเอาล้วงลึกเอารายละเอียดเข้ามาให้ได้ซึ่งประเทศอื่นๆอ่ะเขา
เขาทำเขาทำได้
ทำได้ ไม่ใช่ว่าเขาห้ามเพียงแต่ว่ากฎหมายไม่บังคับแต่ประเทศเรากลัวเขาไม่มาลงทุนก็เลยอะลุ่มอล่วยเขาตั้งแรกๆทำได้แต่ยังไม่ทำอะลุ่มอล่วย
เฮ้ยแล้ว คือ ของไทยเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน อ๋อ โอเค
หลังจากนี้เขาเลยต้องให้เราต้องเข้มงวดตรงนี้
โอเคเมื่อกี้คุณลุงบอกว่าสตรีมมิ่งไปแล้วอันนี้จบจากสตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งเนี่ยก็มีประมาณนี้จบต้องแก้กฎหมายไง
ต่อไปอีคอมเมิร์ซลุง
โอ้อันนี้งานใหญ่งานช้างเพราะว่ามันกระทบกับชีวิตประจำวันของเราด้วย
ยังไง
ก็คืออันดับแรกเนี่ยการเสียภาษีของพวกเขาเนี่ยเขาก็เหมือนกันเสียภาษีอ่ะแทบจะไม่เสีย
ครับ เดี๋ยวนะเสียภาษีแทบจะไม่เสีย
แทบจะไม่เสียอาจก็มีเสียไงแต่น้อยมาก
โอเคไปต่อ
แล้วตอนหลังเนี่ยเราก็ไปเก็บภาษีแวตจากเขาได้
อ่ะ
คราวนี้มันก็ยังมีขั้นบันไดในการเก็บภาษีแวตอีก
ยังไงพอรู้ไหม
ภาษีแวตเนี่ยภาษีแวตถ้าเป็นสินค้าผลิตจากประเทศไทยนี่นะ
ครับ
บาทแรกปุ๊บเราก็แวตเลย
บาทแรกแหวตเลยนะ
แต่ถ้าเกิดผ่านพวกอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มพวกเนี้ย
ทำไม
มันมีตัวช่วย
คือ
เรากลัวเขาไม่มาลงทุนเราก็เลยมีเงื่อนไขให้เขาว่าถ้าเกิดยอดไม่ถึง 1,500 บาท
อืม
ไม่ต้องแวตเลยสักกระหลึงถ้าเกิดเราซื้ออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
1,450 แบบเนี้ยก็ไม่ต้องเสียแวต
อันนี้ที่ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์หรืออะไรพวกนี้ที่ว่า
ใช่ ที่มึงสั่งมาจากเมืองจีนน่ะที่เขาบอกมีต้องซอย
เฮ้ยลุงอย่าพูดอย่างนั้นดิอย่าพูดอย่างนั้นดิอย่าพูดอย่างนี้ผมรู้สึกแย่เลยเนี่ยผมสั่งจากเมืองจีนผมไม่เสียภาษีเนี่ยผมก็คือคนหนึ่งที่สนับสนุน
ไม่ใช่มึงคนเดียว คนไทยมีเยอะแยะ
อ๋อโอเค
ไม่ผิดนะที่เราอยากจะได้ของถูกแต่คราวนี้ถ้าเกิดกฎหมายมีระบบไว้เนี่ยพอมันไม่สามารถทำได้เราก็ต้องทำตามกฎหมายคนที่ผิดมันคือคนที่ควบคุมกฎหมายไม่ใช่พวกเราเว้ย
อ่า อ๋อนี่คุณลุงบอกว่าอย่าเล่นกับระบบต้องเข้าระบบ
ใช่ใช่ใช่คือ
<laughs>
1,500 บาทเนี่ย
อ่า
เวลาถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อมาเยอะๆเนี่ยแม่งก็ซอยรายการไม่ให้ไม่ถึง 1,500 สักทีเท่ากับแม่งไม่ต้องเสียแวตเลย
ได้ อ๋อฮะ
มันมีวิธีการอย่างนี้ทำให้คนไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะแข่งขันได้แค่มึงไม่แวตเหมือนกันนะหรือว่าเก็บแวตเหมือนกันนะเราก็ต้นทุนนะเราก็ลำบากอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งภาษีส่วนรวมเนี่ยแม่งมันก็มีวิธีที่ไม่เสียได้อีก
อ่า เดี๋ยวภาษีส่วนรวมนี่คืออะไรลุง
ก็คือภาษีมันมีภาษีรายได้บุคคลภาษีรายได้นิติบุคคล
อ่า
พวกเขาก็ไม่เสียอีกเพราะบริษัทแม่มันอยู่ต่างประเทศมันก็มีเงื่อนไขที่ไม่เสียได้อีกต้นทุนมันก็เลยถูกกว่าคนไทยเยอะแล้วมันไม่กระทบแค่ประเทศไทยอย่างเดียวไง
อ๋อ อืม อืม
มันกระทบส่วนที่ว่าถ้าเราจะส่งของสินค้าเราเนี่ยที่ผลิตสินค้าคล้ายๆกันออกไปขายต่างประเทศแล้วก็ไปขายไม่ได้
อ่า อ่
เพราะว่ามีบางคนเนี่ยต่างประเทศเขาจะเก็บภาษีกันหมดเลยนะ
ครับ
แต่บางคนเนี่ยมันก็เอาของที่ไม่ได้เสียภาษีจากจีนเนี่ยจากไทยเนี่ยออกไปส่งโดยมันไม่เอาผลิตภัณฑ์ของคนไทยไปส่ง
คือยังไงมันผ่านไปเหรอ
เป็นทางผ่านไปแล้วมันก็กินค่าหัวคิว
อ๋อง่ายๆงั้นเลย
ถ้าจีนส่งไปประเทศเขาเองอ่ะเสียภาษีสูงกว่า
โอเค
เพราะว่าประเทศเราใจดีให้กับพวกนักลงทุนแต่ไม่ได้ใจดีกับประชาชนอันนี้คือส่วนหนึ่งและเรื่องภาษีคราวนี้มันมีอันตรายมากกว่าภาษี
อ่า อืม อ่า
คุณภาพของสินค้ามันกระทบกับคุณภาพของชีวิตเราด้วยไม่ว่าจะเป็นครีมเครื่องสำอางอาหารเสริม
อ่า อ่า
เมื่อระบบนี้มันเข้ามาแล้วมันไม่มีการตรวจสอบเข้มงวดอะไรต่างๆทั้งภาษีแม่งก็ไม่ตรวจ
ครับ อ่า
อย.ก็ไม่มี
ไม่ได้เข้ามา
มีไหมบางคนซื้อมาไม่มีเลยอ่ะแล้วแค่นี้ก็ยังไม่พอมันไปถึงหลอดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไดร์เป่าผมไอ้หม้อถูกๆหม้อต้มนู่นกระทะนี่ไฟฟ้า
อืม อ่า
ถูกๆแล้วถ้าถูกแล้วมันดีเนี่ยมันก็ยังคือมีข้อเสียอยู่หน่อยนึง
อ่าโอเค
ใช่ไหมแต่ภาษีก็ไม่เสียแล้วก็ถูกทำให้เราแข่งขันไม่ได้แล้วคุณภาพที่มันแย่อีก
นี่ลุงเราจะบอกต้นทุนทางธุรกิจมันไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ต้นทุนทางธุรกิจเนี่ยห่างกันเลย
ราคามันก็เลยไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ระหว่างที่ว่าทำในไทยกับจากจีนเข้ามา
คือเขามีเป็นโรงงานระดับโลกนวัตกรรมเขาเนี่ยมากมายเขาผลิตกำลังผลิตเนี่ยเขาเยอะแยะมากมายเลยแล้วเขาก็ได้รับการส่งเสริมตรงนี้สำคัญที่สุด
ใช่นะได้รับการส่งเสริมจาก
จากประเทศเขาไงเรื่องในอุตสาหกรรมในการผลิตอะไรต่างๆ
อืม
ของเราเนี่ยส่งเสริมแต่ไอ้พวกต่างชาติกับบริษัทใหญ่ๆแต่ของจีนเนี่ยเขาจะมีเป็น step เลยไอ้บริษัทเล็กๆโรงงานเล็กๆเขาก็จะส่งเสริมแบบนึงแบบนึงแต่ทำให้การแข่งขันอ่ะมันสามารถสูสีกันได้
อืม โอเคลุงก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นี่ขั้นที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะขั้นที่สามมีไหมหรือว่ามันจะจบอยู่ขั้นที่สอง
คืออันเนี้ยมันคือขั้นที่สองเสร็จแล้วมันจะมีผลกระทบต่อไงผลกระทบต่อที่เราจะส่งออกเนี่ยทำไมเราถึงไปส่งออกลดลงก็เพราะว่าเราไปเปิดทางเข้าตรงนี้ให้กับประเทศจีนแต่แล้วเราก็ไปช่วยเหลือประเทศจีนในการส่งออกเป็นทางผ่านไปในหน้าทุกอย่างเลย
อ๋อ อืม โอเค
แล้วแค่นี้ก็ยังไม่พอ
ยังมีอีกเหรอ
ฮะ
ยังมีอีกเหรอ
เอ้าพอผลกระทบเสร็จปุ๊บแล้วการแข่งขันสู้ไม่ได้แล้วคนไทยจะอยู่ยังไงแล้วมันมีอีกนอกจากเขาจะส่งสินค้ามาจากที่ประเทศจีนเนี่ยกว่าจะมาถึงก็ช้าใช่ไหม
ครับ
ตอนหลังๆเนี่ยไอ้พวกอีคอมเมิร์ซพวกเนี้ยมันก็
มาพัฒนา
ขอพัฒนาขออนุญาตและประเทศไทยขออะไรก็ให้เป็นคนใจดีเขาเกิดเปิด free trade zone
Free Trade Zone
ใช่เรียกว่าเอาสินค้ามาสต็อกที่นี่เลยสั่งปุ๊บได้ปั๊บภาษีไม่เสีย
อืมโอเค
แล้วก็ไม่ต้องรอด้วย
อันนี้มันเป็นอะไรนะที่เราเหมือนเราคุยกันนอกรอบเมื่อกี้มันเป็นการลงทุนระยะสั้นระยะยาวนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆได้ว่าอารมณ์อร่วยให้เขาได้เปรียบคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันเกิดจากว่าตอนช่วงนั้นอ่ะเขาต้องการให้ต่างชาติเนี่ยมาลงทุนไอ้พวกแอปต่างๆอะไรพวกนี้นะเขา
แก้ปัญหาระยะสั้น
แก้ปัญหาระยะสั้นให้เขามาลงทุนพวกไอ้สตรีมมิ่งก็ให้เขามาลงทุนใช่ไหมไอ้เราก็หวังว่าเราจะพัฒนาให้เก็บภาษีอะไรได้แต่ไม่เต็มหน่วย
อ่า อ่า แต่มันได้นวัตกรรม
ให้เกิดให้นวัตกรรมเข้ามาแต่กฎหมายเขาก็ไม่แก้เขาก็อยู่อย่างนั้นพอจะแก้กฎหมายปุ๊บเหมือนมีใครมาต่อรองมีใครมากดให้กฎหมายมันอยู่เหมือนเดิม
เนี่ย
หรือว่า
อะไรแมงเทา
ไม่รู้มันเทาหรือมันชอบอยู่ใต้โต๊ะด้วย
โอเคนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยเกี่ยวกับพวกเนี้ยจริงๆแล้วแก้ไม่ยากเลยเพราะว่ามันสามารถที่จะแก้กฎหมายลูกได้เลยแก้จากพวกระบบไม่ว่าจะเป็นระบบนำเข้าต่างๆ
อืม อันนี้คือการแก้ปัญหาระยะยาวที่คิดไว้ใช่ไหม
ใช่ก็คือแก้กฎหมายที่เราเสียเปรียบทั้งหมดไง
อืม
แก้กฎหมายทั้งไอ้เรื่อง 1,500 เมื่อกี้เนี่ย
1,500
คือแก้ให้คนไทยก็ได้โอกาสนี้เหมือนกันหรือว่าตัดสิทธิ์ของประเทศจีนไอ้ตรง 1,500 นั้นออกไปเลยให้มึงแวดเข้ากับเรา
ไอ้1,500นี่คืออะไรเมื่อกี้
1,500 นั่นก็คือถ้าเกิดส่งของมาจากประเทศจีนเนี่ย
อ๋อไอ้ลำดับขั้นบันไดภาษี
มันจะไม่เสียแวด มันจะไม่เสียแวด
ลำดับขั้นบันไดภาษีโอเค
คือ ตัดออกให้มันเสียแวดเหมือนกับเราเลยเพราะว่าตอนนี้มันมาลงทุนเยอะแล้วเรา
โอเค
ไม่จำเป็นต้องไปส่งเสริมการลงทุนให้กับเขาไอ้ข้อเสียตรงนี้มันตั้งแต่เรื่องน้ำมันและน้ำมันเราก็ทำอย่างนี้
อืม เราอิงใคร
นะเราไปอิงสิงคโปร์เพื่อให้เขามาตั้งโรงกลั่นแล้วหลังจากนั้นก็ไม่แก้กฎหมายอีกเลยเรื่องไฟฟ้าก็เหมือนกันให้บริษัทเอกชนเนี่ยมาตั้งโรงไฟฟ้าในทำไม
นี่คือลุงจะบอกว่าเขาเนี่ยนะนอกจากออกกฎหมายแล้วอยากให้อัปเดตกฎหมายด้วยให้มันเป็นปัจจุบัน
ถูกคือการอัปเดตกฎหมายเนี่ยทุกๆข้อที่เราเสียเปรียบเนี่ยแล้วเขาก็ไม่อัปเดตไอ้พวกนายทุนเอกชนต่างๆก็จะได้เปรียบตลอดไป
อืม
ชาวบ้านก็ตายอ่ะพอมาถึงตรงเนี้ยพอแก้เรื่องข้อกฎหมายเนี่ยก็ส่วนหนึ่งคราวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องสินค้าที่มันไม่ผ่านอย.ไม่ผ่านมก.จริงๆแล้วมันไม่สามารถจะขายในประเทศไทยได้นะ
อ่าใช่
มันต้องห้ามมันต้องผ่านกฎหมายอื่นๆน่ะหรือมีหน่วยราชการบางหน่วยเนี่ยปล่อยให้เข้ามาได้โดยไม่เสียภาษีอันเนี้ย
ไม่ได้ตรวจสอบใช่ไหม
แล้วเขาก็อ้างว่าตรวจสอบไม่ทั่วถึงไม่ทันถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาตรงนี้ได้มันจะต้องไม่มีเลย
อืม
โดยไอ้พวกแพลตฟอร์มต่างๆไม่มันจะต้องสินค้าที่เข้าไปขายเนี่ยจะต้องมีมาตรการเข้มข้นขึ้นคือ
ตรวจเช็ค
ต้องมีอย.
อ่า
ต้องมีมอก.
อ่า
สินค้าทุกตัวเลยแล้วถ้าเกิดแพลตฟอร์มพวกนี้มีปุ๊บ
ขยายไฟเบอร์ห้าด้วยไหมขยายไฟเบอร์ห้าด้วยไหม
ฮะ ขอให้เอาไปด้วยแล้วกันแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยมาตรฐานอุตสาหกรรมก่อน
โอเค
แล้วก็ไอ้มอก.พอพวกแพลตฟอร์มพวกนี้มีปุ๊บไอ้พวกที่ขายออนไลน์ต่างๆอ่ะมันก็จะต้องมีด้วยทำให้คนไทยได้สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้น
ปลอดภัย
ปลอดภัยด้วย รัฐบาลก็ได้เก็บภาษีวิธีแก้ขั้นต้นเนี่ยทางพรรคก้าวไกลกับพรรคไอ้กกลเนี่ยเข้ามาร่วมกันเขาบอกว่าวิธีแก้ไงวะ
ชื่อ ชื่อไม่ เอาจริงๆนะชื่อไอ้กกรเนี่ยนะ
คุณนึกไปถึงกางเกงลิง
ไม่กกรเนี่ยคือฟังมาตั้งแต่ต้นเลยนะคือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่เราไม่รู้ไงเราไปหาข้อมูลมากว่าจะมาให้คุณผู้ชมได้เนี่ยนะเรื่องขำมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
ไอหอการค้าอุตสาหกรรมและก็ธนาคารแต่ครั้นี้วิธีแก้ก็คือแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม
อ่ะ
จะต้องสินค้าทุกตัวจะต้องมีอย.แล้วมันจะต้องมีหน่วยงานหนึ่งขึ้นมาตรวจตรงนี้เลยไม่ต้องไปอาศัยพวกอย.เดี๋ยวแม่งบอกว่าแม่งทำงานไม่ทัน
อ่ะแป๊บนึง
หน่วยงานนี้ต้องลิงก์ข้อมูลมันจะต้องถึงกัน
โอเคอันนี้ที่เราคุยเนี่ยนะมันคืออีคอมเมิร์ซนะยังไม่ใช่สตรีมมิ่งนะ
งานแก้ปัญหาของอีคอมเมิร์ซก่อนสตรีมมิ่งไปแก้กฎหมายให้เราเข้าถึงข้อมูลในการเก็บภาษีเขานั้นจ
โอเค แค่นั้นจบเลยโอเค
บเลยเพราะว่ามันไม่มีย่อยไงอันนี้ภาษีส่วนหนึ่งแล้วมาตรฐานก็อีกส่วนหนึ่ง
อ่า
ถ้าเกิดมึงซื้อไอ้
ได้ป่ะผม
ได้ผมไปไฟช็อตชิปใช่ไหมส่วนไออาหารเสริมเนี่ยเกิดเป็นอาหารเสริมที่คุณภาพต่ำหลอกให้เรากินแล้วไปเป็นมะเร็งพวก
ชิปเลย ไม่ถึง เอาก็ชิปอีกอ่ะ
ชิปอีกใช่ไหม
อ่า
อันนี้มันก็เลยต้องมีอย.กับมก.มาควบคุมแล้วตัวเนี้ยเขาจะต้องเข้าไปหมายถึงว่าให้เขามาแสดงทุกตัวจะต้องมีแสดงสินค้าทุกตัว
อืม
พอมีแสดงเสร็จปุ๊บมาตรฐานอุตสาหกรรมเสร็จปุ๊บ
อ่า
เขาก็จะต้องให้มีหน่วยงานหน่วยกลางขึ้นมาอีกหน่วยงานหนึ่งคือแบบว่าเอาข้อมูลของอย.เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
อ๋อ
ตัวเลขทั้งหมดจากแพลตฟอร์มต่างๆจะลิงก์เข้าไป
ส่วน
อัตโนมัติเลย
จำได้ไหม
อะไร
อย.ที่เขาตรวจไม่ทัน
แม่งวันหนึ่งแม่งทำได้ไม่เท่าไหร่ไงไม่ต้องให้มันทำงานเยอะเดี๋ยวแม่งมึนใช่ป่ะแล้วหมายถึงว่าอันนี้เขาไม่ต้องไปตรวจไม่ต้องไปนั่งไปตรวจว่ามึงมีอะไรผสมเท่าไหร่ผ่านไม่ผ่าน
อ่า อ่า
เอาหมายเลขมึงมาหมดเลยหมายเลขที่มีมาตรฐานของอย.มา
อืม
หมายเลขของมอก.มาแล้วไอ้พวกเนี้ยก็มาลิงก์กันปุ๊บพอมันชนกันปุ๊บไม่ใช่เพราะมันมีปลอมอย.กับปลอมมอก.ไง
อ๋อ
มันมาสวมพอมาสวมปุ๊บไม่ใช่เสร็จปุ๊บก็ชี้แจงไปแพลตฟอร์มเลยสินค้าตัวนี้ไม่ผ่านนะต้องถอนออกมันจะต้องทันท่วงที
สวม แสดงว่ามันจะมีพวกระบบฐานข้อมูลคอยตรวจจับเลขที่ตรงกันเลขที่
มันไม่ใช่ยากเลยพอมันมาลิงก์เสร็จปุ๊บระบบ AI มันก็จับเอานี้ไม่ใช่ก็แจ้งไปแพลตฟอร์มต่างๆเพราะแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันเข้มงวดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานมันก็จะทำให้ไอ้พวกที่ค้าขายออนไลน์ต่างๆมันก็ต้องทำตามเพราะว่าทุกคนที่ขายเนี่ยเรามันจะต้องมีการยื่นภาษีว่าขายอะไร
อืม อืม จับทุกอย่างมันเข้าระบบให้หมด
ทุกอย่าง พอเข้าระบบเสร็จปุ๊บเนี่ยง่ายเลย
อย่าเล่นกับระบบ
พออย่างเงี้ยง่ายเลยมาตรฐานก็จะมาภาษีก็จะมา
อืม อ่าโอเค
มันเป็นเรื่องที่แก้ไขง่ายๆถ้าตั้งใจทำ
แค่นั้นเลย
ถ้ามึงไม่ตั้งใจมึงก็ไม่ใช่เรื่องไปรัฐบาลยังออกมาบอกเลยบอกว่าเราจะซื้อของเราจะต้องดูสินค้าที่มีคุณภาพไอ้ห่า
อ่าใช่ลุง
กูอยู่ที่ปลายทางอ่ะกูเลือกไปเลือกมามึงก็หลอกกูบางทีบอกอ๋อดูมอกก็ดูออกมอกปลอมดูอย.ปลอมพอไปถามอย.บอกทำไมไม่ตรวจตรวจไม่ทันแบบนี้ไงมันพอมีหน่วยกลางมาแล้วเขาลิงก์เรื่องนี้อย่างเดียวเขาไม่ต้องไปนั่งตรวจส่วนผสม
จับ ทุกอย่างเข้าระบบ
ทุกอย่างเข้าระบบ AI มันจับโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเรียบร้อยเลย
แค่นั้นเนาะ
อันนี้คือวิธีแก้ที่เขาบอกด้วยไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ดีไม่ดีอย่างเดียวแล้วเขาก็ทิ้ง
และเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเรารอใช่ไหมเราไม่ยอมให้มันเข้าระบบหรือว่าเอออตามเข้าไปเนี่ยคือเหมือนไม่ได้แก้ไขใช่ไหมลุง
ก็เขาจะประชุมกันเรียบร้อยแล้วก็พยายามจะแก้ไขให้ได้เร็วๆนี้
พยายาม
พยายามแต่คราวนี้ขั้นต้นที่เราทำได้เนี่ยก็คือต้องเช็คเอาเอง
ดีมาก
จำได้ไหมที่เขาบอกอ่ะพอเราไปดูเครื่องสำอางอันนี้อาหารเสริมนี้อย.เรียกนี้แม่งกูต้องไป search ในอย.บางทีเว็บแม่งล่มอีก
ดีใจด้วย
แล้วก็หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องทันแล้วก็รู้ว่าเราจะต้องวางตัวยังไงจะต้องมีสติเท่าทันอะไรในระดับไหน
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ว่าใช้ไปแล้วนะฮะก็ขอให้โชคอยู่กับท่านนะ <laughs> ถ้าเกิดเคยใช้อะไรแล้วก็เจอมันก็มีมั่งแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเข้าระบบเนี่ยมาตรฐานในการแข่งขันมันก็จะสูงขึ้นทำให้โรงงานในประเทศไทยเนี่ยก็จะมี
ใครได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ลุงผู้บริโภคไหม
เอาผู้บริโภคแน่นอนเลยทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตด้วยพวก SME ได้ลืมตาอ้าปากได้ไม่งั้นก็ถูกไอ้สินค้าจากจีนมันเหยียบกระทืบอย่างเดียว
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างเพราะว่าผมจะ สมัยก่อนนี่นะ10-20 ปีที่แล้วอ่ะหรือก่อนหน้านี้เราก็เห็นร้านโชห่วยใช่ไหมที่อยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตาทวดของเรานะ
มีอยู่หลายหมื่นเจ้าตอนนี้ก็ค่อยน้อยลงน้อยลง
ถ้าไม่ใหญ่จริงก็ไม่ค่อยอยู่
ส่วนไอ้สะดวกซื้อร้านเจ้าดังเนี่ยเขาก็จะขยายสาขาเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีส่วนแบ่งการตลาดของไอ้เจ้าใหม่ๆเข้ามาอีก
แล้วอย่างนี้รัฐบาลเขาจะอุ้มใครอ่ะอุ้ม
จริงๆแล้วเขาจะต้องมีกฎหมายมาช่วยร้านโชห่วยเล็กๆด้วยแต่ว่าเขาพยายามทำแต่ดูแล้วมันไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะแค่ทำเป็น
ดูแค่พยายาม
แค่ทำให้มันเป็นหน้าเป็นตาว่ามีนโยบายนี้สุดท้ายแล้วเละเทะหมด
แค่นี้ ทำเป็นสัญลักษณ์
มันเคยมีร้านค้าไทยเข้มแข็งพยายามมานะรวบรวมแต่ละจังหวัดสุดท้ายแล้วก็เละเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจทำมันทำแค่เป็นรูปหน้าปะจมูกเอางานอีเวนต์เฉยๆอ่ะ
เอาลูก ปากจมูก
เท่ากับว่าตรงเนี้ยสรุปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่า
วิธีแก้ไขมีแต่ว่ารอรัฐบาลเนี่ยจะทำหรือเปล่าถ้าไม่ทำก็ให้เลือกตั้งข้างหน้าให้พรรคก้าวไกลเข้ามาเป็นแล้วถ้าไม่ทำนั้นเราค่อยมา
จัดการใหม่
ด่าพรรคก้าวไกลอีกทีนึงแต่ตอนเนี้ยต้องชมเขาไปก่อนเพราะเขามีนโยบายที่ดี
เดี๋ยวไม่ได้ชมว่าเขามีนโยบายที่ดีอย่างเดียวชมเพราะว่าเขาสามารถขับเคลื่อนได้ทั้งที่เขาเป็นฝ่ายค้าน
เป็นฝ่ายค้านเนี่ยขับเคลื่อนเหมือนเป็นรัฐบาลแต่พอขับเคลื่อนไปปุ๊บพอล้ำหน้าเสร็จปุ๊บรัฐบาลเขาจะบอกว่าไงว่าอ๋อตรงนี้เราก็กำลังทำอยู่
ไม่ว่า อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยโอเคนะแต่คลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรแล้วแหละ
โอเค
คนตัดน่าจะร้องไห้เลยตอนนี้ลุง
ก็ถ้าใครมีอะไรที่แบบใกล้เคียงกันเคยซื้อสินค้าอะไรแล้วมันไม่ได้มีมอกไม่มี
คลิปมานะ
อย.แล้วก็พิมพ์มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นแบบไหนแบบไหนอย่างเงี้ยจะได้แลกเปลี่ยนกันว่าจะได้แก้ไขกันรู้เท่าทันกัน
กด Like กดแชร์ Subscribe เราด้วยนะไป